โอเคครับก็สวัสดีทุกคนฮะขอต้อนรับเข้าสู่การสดการแข่งขัน Point Blank League 2013 ซีซั่นที่3 ICI 4 by Razer อยู่กับผมครับส่วนเช่นเดิมฮะวันนี้เป็นนัดที่ 4 ของฤดูกาลครับเป็นการเจอกันระหว่างทีม Innovate by TTteSPORTS ครับเจอทางด้านของทีมกระท่อมน้อยฮะและกระท่อมน้อยอยู่ฝั่งทีมสีแดงครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นหน้าของ Innovate แล้วกระท่อมน้อยเปิดไปได้แต่ว่า Innovate ก็เอาทันควันครับและเป็นแอดมินครับที่เก็บไป double kill เลยครับโอ้ตอนนี้ฮะต้องบอก Innovate ครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับฟอร์มการเล่นของเขาเริ่มกลับมาคงเส้นคงวาเลยฮะแล้วแต่ละตัวแน่นกันเหลือเกินครับแล้วเคิร์ฟครับไปเก็บแบ็กบอกได้ฮะตอนนี้เหลือลิงเอ็มคนเดียวครับลิงเอ็มคนเดียวมีคุณลาเบอร์บอกว่าที Innovate สู้ๆนะสวัสดีครับคุณจิราวัฒน์ฮะนะก็ทักทายทุกคนครับลิงเอ็มเหลือ1-2ครับต้องมาดูว่าเขาจะเก็บได้ไหมฮะต้องบอกว่าลิงเอ็มครับถึงจะเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับอาจจะไม่มีจุดเด่นสำหรับในทีมเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้ามองกันดีๆครับเขาจะเป็นตัวปิดทองหลังพระฮะนะในจังหวะสำคัญครับมักจะเก็บแต้ม win ให้ทีมครับแล้วนี่ก็เป็นอีกครั้งฮะที่หัวหน้าทีมครับทั้งสองฮะไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์โบโบกับเบอร์ซี่ครับทิ้งภาระนี้ให้ลิงเอ็มอีกแล้วครับ หลังจากย้ายมาตั้งแต่ตอนอยู่MG คาร์ซึมนะเมื่อ2ฤดูกาลก่อนหน้านั้นฮะแล้วก็ย้ายมาทีม กระท่อมน้อยฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยถือว่าโอเคเลยฮะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ย้ายทีมมาแล้วหลังจากย้ายจากทีมเดิมมาแล้วเนี่ยทำผลงานได้ดีค่อนข้างมากฮะ นะก็ที่เห็นนะก็จะมีแอดก็ถ้าเทียบกับทางหน้า Innovate ครับเป็นสปาด้ากับแอดชีดนะที่เพิ่งย้ายมาฮะก็ต้องบอกว่าพวกเขาสองใน3คนนี้ฮะใกล้เคียงกันเหลือเกินแล้วลิงเบมครับหันมาเจอแล้วหันมาเจอไล่ยิงไล่กวดอยู่แต่ข้างบนครับจะบนจะซ้ายแล้วก็โดนเคิร์ฟครับดักเก็บไปฮะแล้วก็ win แรกครับเป็น Innovate by TTeSPORTS ครับที่ขึ้นนำไปก่อนที่1-0วิสวัสดีคุณกุ้งฮะนะ สวัสดีคุณเซฟครับ ทักแล้วฮะใจเย็นฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ครับว่าการแข่งขันเป็นออนไลน์ฮะฉะนั้นมีการตั้ง delay ครับการจะทักเนี่ยก็อีกสักประมาณ2นาทีครับกว่าจะได้เห็นฮะ นะ แล้วดูดิครับทีมบุกเนี่ยมันก็ลำบากแล้วครับแก่แผนที่โรงพยาบาลบ้าฮะหรือ medical center นะแล้วเจอดักกันแบบนี้ครับ Innovate เนี่ยดักดีเหลือเกินครับโหแต่ว่ารูครับรูมันให้หลบให้ลงมันเยอะมากฮะ โบโบเดินอ้อมมาแบ็กบอกไปเก็บได้แต่โบโบครับขึ้นมาโดนสปาด้าฮะโอ้ยิงเต็มหัวครับแล้วตอนนี้ครับต้องเหลือแค่2คนครับสำหรับด้านของ Innovate แต่กระท่อมน้อยฮะเหลือคนเดียวครับแล้วคนเดียวจะไปสู้อะไรเลยฮะแต่เลือดยังเต็มครับเลือดเต็มความกล้าความด้านฮะมันเพียบครับ อะไรนะ เนี่ยฮะขนาดนั่งเล่นยังจะพยายามจะนั่งบ่นนะทางด้านของสวิตครับบอกผมพลาดทีไรครับไม่เคยลั่นสักทีฮะ โอ้โหดูฮะดูคนเราครับนะฮะเล่นไม่ดีครับโทษปี่โทษกลองครับสวิตครับ <laughs> พอเล่นดีเราสาชมให้นะ สวัสดีครับคุณกมลชัย ก็สวัสดีคนฮะตอนนี้เนี่ยเปิดทายผลแล้วครับใครอยากจะไปทายผลฮะสามารถเข้าไปทายผลได้แต่ด้านล่างฮะลิงก์ที่มันเขียนว่าลิงก์ทายผลนั่นแหละครับนะแล้วเดี๋ยวเวลาทุกคนทายผลใครจะชนะไปเนี่ยมันจะไปขึ้นที่ Facebook ของตัวเองครับเพื่อนๆจะได้เห็นเลยฮะอลังการงานสร้างมากครับนะก็อย่าลืมที่ใช้หน้าแฟนเพจนะเพื่อนๆจะได้มาดูกันเยอะครับสำหรับวันนี้ส่วนใครอยากได้ point ครับเดี๋ยวจบเกมการแข่งขันนะเดี๋ยวไปรับ point กันได้ครับที่แฟนเพจ TGPL นะจ๊ะ แล้วก็กดวางระเบิดเลยครับแบ็ กบอกฮะตัดสินใจขอวางระเบิดก่อนเลย
Bomb has been planted.
แล้วระเบิดถูกวางครับจากทีมรับครับต้องมาเป็นทีมรุกฮะสำหรับทางด้านของ Innovate ครับ แล้วเนี่ยฮะวิ่งลงวิ่งลงคือมันต้องกันนะครับแล้วอยู่คนเดียวฮะ ก็กังวลว่าจะมาแก้ตรงไหนแล้วโดดลงมาเลยครับเป็นเคิร์ฟอีกแล้วฮะอูเคิร์ฟ2 win แล้วครับที่ทำได้ฮะแล้วตอนนี้ครับ Innovate ขึ้นนำที่ 2-0 win ครับโอ้โหวันนี้ฮะ
Bomb defused.
เคิร์ฟเนี่ยมาก่อนเลยครับนะชื่อลอยมาเลยฮะตอนนี้ฮะ
Mission success.
วิกตอร์เชอินโนเวทนะแล้วก็สวัสดีครับริวเด็ดนนท์ อันนี้ไปเจอเราที่งานด้วยครับแล้วขอถ่ายรูปด้วยฮะนะ <laughs> โอเค แล้วเอ็ดวินครับนี่เอ็มครับไปเก็บนี่เอ็มเนี่ยเก็บได้ก่อนแล้วก็โดนเก็บไปครับแต่ว่าตอนนี้ฮะมิสเตอร์โบโบครับเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขายิงไม่ได้ครับปกติเนี่ยเป็นตัวความหวังด้วยซ้ำฮะแล้วเบอร์ซี่เหลือคนเดียวสปาด้าดักข้างหน้าเบอร์ซี่โดนยิงแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น3-0 win ครับกับแผนที่นี้เลยฮะแล้วนัดที่4นี้ครับทางด้าน Innovate ขึ้นนำแล้วที่3-0 win ครับ โอ้รวดเร็วมากครับต้องบอกว่า Innovate ตอนนี้เนี่ยจะนีรับเป็นทีมฝั่งรับจริงๆฮะแต่ว่าครับกลับกลายเป็นคนที่บุกครับใส่กระท่อมน้อยฮะแล้วกระท่อมน้อยครับเหมือนวันนี้ครับ แผนแปลกๆฮะแล้วโอ้โหสปาด้ายิงด้านแบ็กบอกไปครับโบโบเก็บได้บ้างแล้วแล้วเบอร์ซี่ครับไปเก็บเอ็ดวินได้ฮะเอาละครับตอนนี้เหลือผู้เล่นเยอะกว่าแล้วครับสองกระท่อมน้อยแล้วข้างหลังมาล้วงครับการลูด้าเก็บไปสวิตไปเก็บเบอร์ซี่ครับเหลือกัน2-3ครับสวิตฮะ สวิตบอกไม่ลั่นเลยตั้งแต่พี่ภาคครับเดี๋ยวดูครับว่าจะลั่นหรือเปล่าฮะแต่ตอนนี้ครับผู้เล่นเหลือน้อยกว่าแล้วกระท่อมน้อยครับไปวางระเบิดแล้วด้วย สวิตแล้วสปาด้าไปเก็บเป็นด้านของการูด้าครับ โอ้ตระกูลด้าฆ่ากันเองฮะแล้วตอนนี้ฮะเหลือกัน2-2ครับแล้วเหลือคนเดียวพิโซโบโบครับไปเก็บได้ครับสวิตเหลือคนเดียวแล้ว1-2ครับแล้วดักอยู่พอดีแล้วเรียบร้อยครับเป็นลิงเอ็มครับที่เก็บสวิตไปได้ครับส่งผลได้ตอนนี้ครับกระท่อมน้อยไล่มาแล้วเป็น1-3 win เอาละฮะไม่ยอมแพ้ง่ายสวัสดีคุณเทพเทคใช่ไหมเทคแฟนติกครับ นะ สวัสดีครับคุณสมชายมักดี กราเซียเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพากคู่เขาเดี๋ยวก็รู้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเหมือนจะเปลี่ยนไหม ไม่แน่ใจนะน่าจะไม่เปลี่ยนนะฮะหรือว่าเปลี่ยนแล้วอ่ะ <laughs> หรือว่าพักก็ไม่แน่ใจฮะไม่แน่อาจจะพักฤดูกาลนี้ครับแล้วเป็นผู้จัดการนี้ไม่ MIDS กับ m ม c ซิ2ก็ได้ครับ เพราะว่าข่าวมาคือกราเซียนเนี่ยย้ายมาขึ้นมาดิวิชั่น ขึ้นมาทีมหนึ่งครับมาอยู่ MITS กับ m ม c ซิครับเพื่อจะช่วยทีมในการแข่งขัน PBIC ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะที่ประเทศไทยนี่แหละนะ แล้ว MITS เนี่ยได้ไปครับกราเซียนน่าจะมาเสริมความแกร่งฮะให้ MITS เนี่ยคว้าแชมป์โลกได้อีกสมัยครับ ตอนนี้ไม่ได้ครับแต่ว่าสักวันจะได้ครับ <laughs> ตอนนี้เหลือกัน3-3ครับแล้วสปาด้าฮะเจอข้างหน้าอยู่แต่โดดลงมาเลยครับหน้ากากเนี่ยก็หลุดไปแล้ว ไม่อายนะฮะไม่ใส่หน้ากากไม่สวมเลยครับโดนเขายิงสะบัดหลุดไปฮะ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มาครับสปาด้าถอยออกมา เบอร์ซี่ครับเลือดมันเหลือน้อยเหลือเกินฮะกระจกบาดเดี๋ยวเลือดไหลครับต้องโดดดีๆฮะ <laughs> ข้างล่างเนี่ยอยู่ครับเบอร์ซี่พยายามดักครับดักแต่ไม่เจอใครฮะ เขายังไม่มาครับแอคทีฟก็ยังโยกโยกอยู่ฮะสปาด้าเดินขึ้นมาแล้วสปาด้าหันมาทางขวาไม่เจอแล้วการูด้าครับเก็บสปาด้าไปได้ฮะเป็นการูด้าครับที่ดักเอาไว้ฮะตอนนี้ฮะแล้วก็เหลือกัน3-4ครับไอ้3-2ขออภัยครับแอคทีฟออกมาข้างหน้าแล้วทีฟไปเก็บเบอร์ซี่ได้ครับ เนี่ยฮะโบโบกับการูด้าครับยืนดักอยู่แอคทีฟเมื่อกี้ก็โยกไปหนึ่งทีครับแล้วพอรู้ว่าเอ็ดวินวิ่งมาก็เนี่ยครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นการูด้าที่เก็บ double เก็บ win kill นี้ไปได้ครับส่งผลให้ทางด้านของทีมกระท่อมน้อยครับไล่มาเป็น2-3 win แล้วเอาละฮะกระท่อมน้อยครับเครื่องร้อนช้าไปหน่อยแต่ตอนนี้เขามาแล้ว ตั้งชื่อนี้เลยเซฟฮะใจเย็นนะอย่าตั้งเลยครับเดี๋ยวจะเป็น <laughs> เดี๋ยวทีมอาจจะแบบแพ้ก็ได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่แชร์นะคุณจิรวัตรก็แชร์แล้วน่ารักที่สุดเลยแล้วก็การูด้าครับไปเก็บเคิร์ฟได้ฮะ ตอนนี้เนี่ยทางด้านของกระท่อมน้อยครับแล้วมาล้วงครับสวิตโอ้โหแล้วสวิตเอ็ดวินครับมาช่วยยิง cover ไปให้ฮะแต่วินก็ตายครับแล้วสวิตครับแหกฮะโดนทางด้านของการูด้าเก็บไปครับสปาด้าเหลือคนเดียว1-3แล้วสปาด้าครับ จะอึดก็ไม่อึดครับโอเก็บไปได้หนึ่งครับแต่การูด้าฮะแกลั่นมาจากไหนไม่รู้ครับเก็บกดฮะดูการที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ลงครับเก็บกดฮะเลยขอแล้วกันครับ จัดไปสักหนึ่งชุดครับแล้วก็เก็บไปได้ฮะตอนนี้ในการูด้าเก็บไป8แล้วครับสปาด้าเก็บไป7ฮะเคิร์ฟเก็บไป5ไอวินเก็บไป5ครับ โบโบก็เก็บไป5ฮะ ขออภัยครับสกอร์3-3ฮะ <coughs> ขออภัยครับมันไอเหลือเกินช่วงนี้ครับแล้วตอนนี้ครับเคิร์ฟเจอหน้าปาระเบิดใส่เป็นแอคทีฟครับที่เก็บการูด้าไปได้แบ็คบอกเก็บสปาด้าและรีเอ็มครับเก็บแอดวินไปฮะแล้วก็โอ้โหเก็บกันรัวๆครับแอคทีฟเหลือน้อยเหลือ5แล้วเก็บไปได้หนึ่งคนแล้วเอาละฮะแอคทีฟครับ 1-1ครับแต่ระเบิดเนี่ยกระท่อมน้อยวางไปแล้วครับแล้วแอคทีฟเลือดแกเหลือน้อยเหลือเกินฮะกระท่อมน้อยตอนนี้วิ่งอย่างเดียวครับแล้วหันหลังให้เขาทำไมครับลิงเอมครับและแอคทีฟโชว์หล่อครับไปเก็บได้แต่จะแก้ระเบิดทันหรือเปล่าเหลือ4 3แล้วก็2ครับแก้ไม่ทันครับโอ้โหแต่เกือบหล่อมากครับแอคทีฟครับวิ่งไล่ด้านลิงเอ็มครับแล้วยิงใส่ข้างหลังครับหลังแหกกันเลยทีเดียวครับแต่ว่ามาแก้ระเบิดไม่ทันครับส่งผลในตอนนี้ครับทางด้านของทีมกระท่อมน้อยครับเก็บได้4
Mission fail.
win รวดครับขึ้นนำ4-3 win แล้วโอ้โหตอนนี้ครับฟอร์มแรงเหลือเกินฮะ เป็นเหมือนเมื่อวานเลยครับกระท่อมน้อยครับแต่โดนเบรกไปหน่อยครับก็เลยเก็บ win รัวๆไม่ได้ฮะแล้วแพ้ไปในที่สุดครับแต่วันนี้ฮะ Innovate โดนไป แล้วครับแอดทีไปเก็บเบอร์ซี่ได้ก่อนครับ
Bomb has been planted.
สวัสดีครับทุกคนเนี่ยนะ แล้วตอนนี้โอ้โหแล้วแอคทีฟครับไปเก็บได้ครับเอ็ดวินไปเก็บได้แล้วก็เคิร์ฟครับแต่นี้เอ็มครับมาฆ่าหน้าของแอคทีฟได้แต่ว่าก็หมดไปแล้วครับแล้วก็มาแก้ระเบิดครับไล่ตามตีเสมอเป็น4-4 win แล้วสำหรับด้านของ Innovate by TTteSPORTS ครับ
Bomb defused. Mission success.
โอ้โหสูสีกันสุดๆครับสำหรับคู่นี้ฮะตอนนี้ครับตัดสินที่ win นี้ฮะใครจะขึ้นนำก่อนสลับฝั่งครับ กาลูด้าเนี่ยเก็บไป9ฮะแอคทีฟเก็บไป10ครับ โอ้โหตอนนี้ฮะต้องบอกว่าสวิตครับยิงไม่ได้จริงฮะ แบ็คบอกเมื่อกี้เห็นจากด้านข้างครับว่าเขาอยู่ข้างในฮะโดดลงมาเบอร์ซี่ไปเก็บสวิตได้และเอ็ดวินครับโดนแบ็คบอกเก็บเข้าไปฮะแล้วด้านของแอคทีฟครับมาเก็บมิสเตอร์โบโบแล้วโดนลงมาเคิร์ฟก็โดนกาลูด้าเก็บไปครับตายเลยฮะแล้วเหลือคนเดียวครับซับบาด้าครับซับปาด้าแล้วข้างล่างมาเจอเบอร์ซี่ครับเบอร์ซี่โดนเก็บไปแล้วข้างบนครับยังไงอยู่แล้วกาลูด้าอยู่ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีสุดท้ายครับ
Red team win.
โดนกาลูด้าเก็บไปฮะแล้วตอนนี้ครับทางฝั่งกระท่อมน้อยขึ้นนำแล้วที่5-4 win อยู่กับบอกสวิต FC นะ ก็สลับฝั่งฮะเดี๋ยวทางด้านกระท่อมน้อยครับจะมาเป็นทีมรับครับส่วนทีมบุกครับจะเป็นทางด้านของทีม Innovate by TT Sport ครับที่จะมาอยู่ในฝั่งทีมแดงนะแล้วตอนนี้ในการแข่งขันเนี่ยจะรู้ผลจริงๆก็ต้องแข่งกันจนถึง5 win นะใครถึง5 win ถึงจะรู้ครับว่าใครจะเก็บ3แต้มไปหรือว่าจะแบ่งกันไปคนละแต้มครับ ตอนนี้รอมิสเตอร์โบโบฮะ กดคนเดียวครับแล้วก็ทั้งสองทีมพร้อมแล้วฮะแล้วก็จะเริ่มเกมในครึ่งหลังครับสกอร์ที่5-4ครับเป็นทางฝั่งของทีมกระท่อมน้อยฮะที่นำอยู่ครับ เปลี่ยนฝั่งกันมาแล้วครับจากทีมบุกเป็นทีมรับครับแล้วก็ทีมรับมาเป็นทีมรุกฮะตอนนี้ฝ่ายบุกเป็น Innovate ครับส่วนทีมรับฮะเป็นในด้านของกระท่อมน้อยครับ เกมเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าทางฝั่งของสปาด้าครับเล่นได้ดีเหลือเกินนะ Innovate ครับยิงเยอะที่สุดฮะ นะแต่ว่าการูด้าครับแรงไม่แพ้กันฮะน่าจะพอๆด้วยครับเท่ากันแต่แบ็กบอกมาเก็บ double kill ได้สปาด้าไปเก็บแบ็กบอกได้ฮะตอนนี้กระท่อมน้อยเนี่ยแรงเหลือเกินแต่สวิตครับปาระเบิดใส่โบโบไปสวิตยืนดักอยู่แต่ระเบิดมาข้างหลังครับไม่สนใจแล้วโผล่หน้ามาแต่โดนเบอร์ซี่เก็บไปฮะแล้วสปาด้าเหลือแค่คนเดียวครับ1-3ครับแล้วเสีย win นี้ไปเนี่ยโดนขยับหาแน่นอนครับแล้วใจมันจะไปเหมือนกันครับเอาละฮะสปาด้าครับคนสุดท้ายอีกแล้วครับคงต้องหันไปบอกหัวหน้าทีมครับอะไรก็ผม โดนคนเดียวครับ เอาละฮะ ลงมานะครับทางด้านของสปาด้าสปาด้าเจอเบอร์ซี่เดเบอร์ซี่ครับใช้กองบังครับแต่เบอร์ซี่ก็ไม่รอดครับแม่นเหลือเกินนะสปาด้ารูมันมีแค่นิดเดียวครับยังยิงโดนได้ฮะ โอ้โห เหลือเกินจริงครับสปาด้าครับ ย้ายมา Innovate นี่ตอนนี้มีกำลังสำคัญหลักของทีมเลยครับเป็น attacker ที่แบบว่า โอ้ยิงได้ดีครับและบุกได้ดุดันมากฮะแต่แปลกครับ attacker ที่ไม่ตายก่อนด้วยครับ <laughs> เป็นแนวหน้าที่ตายหลังชาวบ้านชาวช่องครับแล้วสปาด้าครับเอาละฮะพยายามหาช่องว่างครับแต่ยังไม่รู้ว่าการูด้าดักอยู่แล้วโดนไปนะครับโดนเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นการูด้าครับที่เก็บไปได้แล้วการูด้าแก้ระเบิดให้เลยครับ เอาละครับขึ้นนำเป็น 6-4 win นะจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกว่าย่ามใจไปหน่อยครับสำหรับสปาด้าครับการูด้าเนี่ยต้องบอกว่านิ่งมากครับคือยืนหลักอยู่ข้างหลังและดักข้างหลังเลยฮะไม่สนใจเลยครับปล่อยให้เขาวางระเบิดไปนิ่มๆครับแล้วตัวเองมาเก็บจากระยะไกลฮะ
Bomb defused. Mission failed.
โอ้โหแล้วยืนในตำแหน่งที่ดีด้วยครับสปาด้าเองก็ไม่เห็นฮะก็คิดว่าไม่มีใครแล้วครับเลยตัดสินใจวางระเบิดนะเพราะ2-1ครับก็กะว่าวัดกันไปครับ แล้วตอนนี้ครับแบ็คบอกไปเก็บสวิตช์ได้แล้วเคิร์ฟครับมาข้างหน้าของโบโบในห้องเนี่ยฮะ ลากเขามาเก็บในห้องครับแล้วแอคทีฟครับไปเก็บลิงเอ็มได้ครับตอนนี้ฮะกระท่อมน้อยแล้วสปาด้าไปเก็บลิงเอ็มครับขออภัยครับ แล้วเคิร์ฟไปเก็บการูด้าได้อีกฮะแบ็คบอกเหลือคนเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของ Innovate ครับไล่มาแล้วเป็น5-6 win เอาละฮะ Innovate ครับเบรกเกมของด้านกระท่อมน้อยได้แล้ว เสมอตอนนี้แต้มฮะ6-5 win ครับ เอ็กโคเวอร์ก็เป็นเอ็กโคเวอร์แหละแต่เอ็กคอสบ้างบางทีไงนิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> แซวนะแซวนะฮะคุณผู้กันฮะ
Bomb has been planted.
จังหวะมันเร็วตามมองไม่ทันครับเราเคิร์ฟไปเก็บโบโบได้ฮะเอาละครับกระท่อมน้อยฮะกระท่อมน้อยเหลือลิงเอ็มแล้วก็เหลือด้านของเหลือลิงเอ็มคนเดียวครับอยู่ก็เหลือคนเดียวครับการูด้าโดนระเบิดตายไปครับ1-5ครับลิงเอ็มครับ โอ้แล้วข้างล่างมาสวิตดักไปแล้วครับวิ่งมายิงแล้วก็ตายครับอุปเลียครับที่เก็บสวิตได้ครับแต่ว่าครับโดนตัวเองฆ่าตายฮะ ปาระเบิดลงไปครับแล้วความห้าวครับกะจะไปเก็บเขาครับไปยิงเขาตายครับแล้วระเบิดมันระเบิดพอดีครับทำงานมาฮะเต็มๆครับ นอนตายตามๆกันนะฮะแล้วตอนนี้ครับไล่ตามตีเสมอเลยครับทางด้าน Innovate ครับเสมอเป็น6-6 win เคิร์ฟมาเจอครับแต่เคิร์ฟโดนดักยิงฮะเคิร์ฟปาระเบิดยัดเข้าไปครับแล้วสปาด้าไปเก็บลิงเอ็มได้ครับแล้ววางระเบิดเร็วเลยครับ Innovate เปลี่ยนแผนครับเอาแล้วฮะทางด้านกระท่อมน้อยครับจะแก้เกมทันหรือเปล่าครับเขาวางระเบิดด้วยการบุกเร็วครับแล้ววางระเบิดเร็วเลยครับโอ้แล้วล้วงมาเร็วมากครับแบ็คบอกเดินหาครับหาไปยังไม่เจอครับแต่ว่าตอนนี้ครับสวิตมาเก็บได้แล้วโบโบไปเก็บสปาด้าฮะเหลือกัน3-2ครับแล้วข้างล่างเหมือนแอคทีฟครับโชว์หล่อเก็บไปได้ฮะแต่สวิตเหลือแค่คนเดียวครับเวลาเนี่ยมันจะแก้ระเบิดเหลือประมาณ10 กว่าวิครับเอาละฮะบีบหัวใจแล้วสวิตครับเจอหน้าเบอร์ซี่โดนดักยิงไปครับแล้วก็มาแก้ระเบิดเลยฮะแก้ทันแบบนี้ครับกระท่อมน้อยก็ขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น 7-2ไม่7-2นี่7-6
Bomb defused.
win สมองไปแล้วฮะ
Mission fail.
แบบแซวนะ7-6 win ฮะ เราก็แอบตีเนียนครับนะเมื่อกี้เราแซว GM Effect ไปครับว่าเขาเที่ยวกันสบายมีความสุขครับเขาก็มาแซวเราคืนนะว่าเดี๋ยวเขาจะเที่ยวให้เต็มที่ครับเดี๋ยวเที่ยวเผื่อด้วยนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ฮะจำไว้ครับ GM Effect ฮะเดี๋ยวเราจะเอาคืนครับแล้วตอนนี้ครับกระท่อมน้อยฮะเหลือ4คนส่วนด้าน Innovate ครับเหลือกันอยู่5ฮะ
Bomb has been planted.
GM Point Blank ครับไปเที่ยวทะเลฮะ เดี๋ยวดูครับไม่มีน้ำทะเลมาฝากครับจะเคืองฮะ เหลือ3คนครับสำหรับกระท่อมน้อยแล้วกาลูด้าไปตายแล้วฮะเหลือเอ็มครับกับมิสเตอร์โบโบ ลิงเอ็มเอ็มมาเจอข้างล่างลิงเอ็มเก็บได้แต่กระสุนมันเยอะเหลือเกินนะโดดซ้ายโดดขวาแล้วก็ตายครับเป็นสวิตที่เก็บจังหวะสุดท้ายไปครับสมมติในตอนนี้ครับ Innovate ไล่ตามทีเสมอแล้ว เป็น7-7 win สวิตลั่นหน่อยฮะ Innovate ไม่แน่ฮะตอนนี้เสมอกันแล้วครับทั้งสองทีมฮะ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหแล้วโบโบครับ เต็มเต็มฮะไปเก็บได้ครับแต่โดนสปาด้าเก็บไปฮะโอ้โหต้องบอกว่าโบโบก็ย่ามใจเหมือนกันนะเก็บเขาได้คิดว่าจะดีฮะแหลมไปเยอะเกินฮะแต่ว่าตอนนี้ครับ Innovate เหลือ2คนเหลือสปาด้าคนเดียวแล้วด้วยโอ้โหเมื่อกี้ก็ตายครับเป็นนักเคิร์ฟที่ตายไปครับโดนการูด้าเก็บแล้วตอนนี้1-3ครับสปาด้ากับเลือดที่มันเหลือยังไม่ถึงครึ่งฮะลงไปเนี่ยครับระดับเบอร์ซี่เบอร์ซี่นิ่งกันไปป่ะฮะนั่งเฉยๆครับปล่อยให้เขาเนี่ยยิงให้ปลุกให้ ตื่น ครับอาจจะเผลอหลับก็เป็นได้ฮะ
Bomb has been planted.
เหลือกันแค่2-1ครับแล้วข้างบนครับลิงเอ็มครับบอกว่ายิงเพื่อนดีนักฮะเอาคืนให้ครับนะสปาด้าเก็บไป9ครับลิงเอ็มเก็บไป 6ครับกาลูด้าเก็บไป4ฮะโบโบเก็บไป3เบอร์ซี่เก็บไป3แบ็กบอกเก็บไป5ฮะสวิตก็ 4ครับ
Bomb defused. Mission fail.
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ ถ้าเก็บอีก1 win ได้ครับสำหรับกระท่อมน้อยวันนี้พวกเขาไม่แพ้แน่มี1แต้มชัวร์ๆครับ แล้วก็ถ้าเขาเก็บ2 win ได้ครับพวกเขาจะชนะ Innovate ไปพร้อมกับ Innovate ครับก็จะด่าผมเหมือนเดิมฮะว่าพี่พากคู่ผมทำไมครับแล้วเชื่อได้เลยครับว่าครึ่งหลังฤดูกาลนี้ฮะพวกเขาจะแอนตี้แล้วก็จะบอกว่าพี่อะพากคู่ผมอีก <laughs> มันเป็นเหมือนอาถรรพ์ครับ Innovate กำลังจะโดนอาถรรพ์เลยฮะตอนนี้เหลือกัน3-3แล้วโบโบเจอหน้านัทวิทย์ครับหน้ากากหลุดไปแล้วแล้ว ใช้ประตูครับบังเอาไว้ครับพยายามจะหนีรอดแล้วสวิตก็มาเก็บโบโบจนได้ครับโบโบก็หลบไม่ดีฮะแต่เบอร์ซี่ก็มาเก็บทางด้านของสปาด้าเหลือกัน2-2ลิงเอ็มมาเห็นเขาแล้วเก็บเคิร์ฟไปได้สวิตเหลือคนเดียวแล้วนี่แหละฮะตัวตั้งตัวตีที่แอนตี้ครับเขาบอกว่าพี่พาคู่ผมทีไรครับ ไม่เคยรอดครับแล้วตัวนี้แหละฮะเดินมาครับไปเจอที่งานครับเดินมาบอกว่าพี่จะพาคู่ผมไหมไอเราก็นึกว่าจะให้พากครับ บอกไปฮะบอกเลยครับว่าพี่ไม่พากก็ดีแล้วพี่พากทีไรทีมผมซวยแพ้ทุกทีครับมันหาว่าผมอะ เป็นตัวซวยครับแต่เขาจะรู้ไหมฮะว่าการแข่งขันเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือครับ <laughs> แล้วดูครับสวิตเจอ แล้วก็แอบแซวเขาเล่นนะฮะ <laughs> ต้องชมสปิริตสวิตครับวันนั้นเนี่ยเขาเสียอากงไปครับแต่ว่าฮะยังแข่งขันจนจบฮะต้องชมเป็นนักกีฬาที่ ตั้งใจจริงๆฮะแล้วก็เล่นจนจบครับ นี่แหละฮะสุดยอดจริงครับ นะก็ขอแสดงความเสียใจผ่านตรงนี้เลยกันนะครับสำหรับสวิตฮะที่สูญเสียอากงมันเป็นที่รักไปครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆในวงการฮะยังรักคุณอยู่ครับนะคุณคือครอบครัวของเรา แล้วตอนนี้เจอหน้าเบอร์ซี่แต่เบอร์ซี่บอกมันไม่ใช่ครอบครัวผม แล้วเก็บไปครับเอาละฮะ วันนี้กระท่อมน้อยไม่แพ้แล้วครับด้วยการเก็บแต้มไปครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยนำไปแล้วที่9-7 win ถ้าเก็บอีก1 win ได้ครับพวกเขาจะเก็บ3แต้มในวันนี้ไปแต่ว่าฮะ Innovate ถ้าเก็บได้2 win ครับพวกเขาจะตีเสมอฮะแล้วก็จบลงไปแบ่งกันไปคนละ1แต้มครับต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับส่วนกองเชียร์กระท่อมน้อยฮะวันนี้ผมเลือกคนละข้างกับกระท่อมน้อยแล้วนะคุณนพรัตน์ฮะเมื่อวานเนี่ยบอกว่าผมเลือกอยู่ข้างเดียวกระท่อมน้อยแล้วกระท่อมน้อยแพ้วันนี้อยู่ข้าง Innovate นะอ้าวงานงอกแล้วกองเชียร์ Innovate ไม่ด่าผมเลยเนี่ยแล้วตอนนี้ Innovate ครับเหลือเอาเลยคนเดียวครับสปาด้าคนเดียว1-4ครับแล้วความหวังของทีมแล้วความหวังของผมด้วยอย่าแพ้ได้ไหมอย่าแพ้ได้ไหมโดนด่าแน่ๆแล้วตอนนี้โดนลงมาข้างหน้านี่ก็ห้ามกันเหลือเกินครับกระท่อมน้อยเป็นนินจาเลยฮะแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นกระท่อมน้อยฮะที่เอาชนะ
Bomb defused. Win.
Innovate ไปได้ด้วยสกอร์10-7 win ฮะ เก็บ3แต้มไปได้ครับ ไปละไปละ อยู่โดนแน่ๆ ไปแล้วอยู่ก็โดนแน่ๆครับก็ว่าครับสุดยอดจริงครับส่วนทางด้านของทีมกระท่อมน้อยครับเก็บ3แต้มไปได้ฮะแล้วการแข่งขันครับ Point Blank League 2013 ซีซั่นที่4 by Razer ยังคงมีอยู่ฮะพรุ่งนี้สามารถติดตามกันได้กับที่นี่ครับ TGPL ของเราส่วน GM ของเกม Point Blank ฮะ GM Effect ครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ นะเราอยู่ตรงนี้เราจะทำงานแทนพวกคุณเองครับขอให้กินให้อิ่มนอนให้หลับเที่ยวให้เพลิน ให้มันบันเทิงสุดชีวิตไปเลยไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะ <laughs> เอาเป็นว่าครับตอนนี้ลาไปก่อนครับส่วนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีครับ